กัดฟันดูหนังนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยว Spiderman No Way Home นะครับ ที่ได้ฉายไปแล้วประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดนับทางฝั่งอเมริกานะ ทางประเทศไทยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก่อนจะปีใหม่นิดเดียวเอง ในช่วงใกล้ๆคริสต์มาสนะครับ แล้ว Spiderman No Way Home นะครับ ก็เป็น Spider-Man ที่แบบว่าติด Box Office มากเลยนะครับ ถล่มรายได้ไปกว่าพันกว่าล้านอะนะพันกว่าล้าน ยู เอส นะครับ แล้วก็ ในวันแรกเนี่ยทำรายได้ในอเมริกาถึง สองร้อย กว่าล้านนะครับ แบบทำรายได้มหาศาลมากเลย จนทำให้ บรรดาแฟนๆนะครับ ต่างก็ชื่นชอบ ผมอย่างนี้บอกงี้นะว่าชื่นชอบนะครับ เอาล่ะนะครับ แฟนๆบอกว่า ชอบ Spiderman No Way Home เนี่ยมาก แต่ปัญหาก็คือว่ามันมีหลายคนนะครับที่ยังดู Spiderman No Way Home ไม่ได้ เนื่องจากการติดสภาพโควิด นะครับ การติด เรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับ โควิดเอ่ยนะครับทำให้ทุกคนไม่สามารถไปดูหนังได้ คราวนี้แหละครับ Spiderman No Way Home เป็นจุด point ที่สำคัญที่ทาง ค่ายนะครับของสตรีมมิ่งออนไลน์มีการแย่งกันเลยนะครับ ว่า Spiderman No Way Home เนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ย จะไปอยู่ที่แพลตฟอร์มไหน นะครับ เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ย ก็จริงๆพูดนะ ก็คือว่าเขาเนี่ยอยากได้มากเลยนะครับ คือให้ไปอยู่ Disney Plus อยากให้ไปอยู่ Disney Plus จริงๆอ่ะนะครับ เนื่องจาก Disney Plus เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นของฉบับของ เอ็ม ซี ยู นะครับ และลองคิดดูนะครับว่าในทั้งสามแพลตฟอร์มเขาจะมีกลุ่มลูกค้าของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Star นะครับ แล้วก็ Netflix แล้วก็ Disney Plus มีลูกค้าเป็นกลุ่มของตัวเอง นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่า Spiderman No Way Home อาจจะไม่ไปดูกับ Disney Plus ในเร็ววัน นะครับ ในประมาณช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับของปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือในช่วง quarter ที่หนึ่ง นะ หรือใน คิว หนึ่ง Spider-Man อาจจะไม่ได้ไปอยู่ นะ เพราะเกิดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยแหละนะครับ ถึงได้เป็นปัญหาตั้งแต่แรกนะครับ ที่ทาง Marvel อ่ะ กับ Sony แตกคอกันนะครับว่าจะแบ่งรายได้ยังไง ห้าสิบ ห้าสิบ ไหมนะครับโดยที่ทาง Sony จะเป็นคนออกทุนให้หมดไอเดียเป็นของ มาเวล นะครับแล้วก็ การยืมตัวนะครับแล้วก็การ ที่ Spider-Man จะไปอยู่จักรวาลไหนเนี่ยโอ้โหเป็นข้อตกลงที่ยิบย่อยมากๆผลปรากฏว่า อ่าก็ตกลงกันได้นะครับแล้วก็งานตัวนี้มันก็ดีลไปได้ต่อ แต่ปัญหาก็คือว่า Spider-Man เนี่ย มันไม่ได้จบแค่หนัง นะครับตัดกันแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตกลงไว้ตอนแรก แต่ผลปรากฏว่า Spider-Man เนี่ยจะไปอยู่สตรีมมิ่งออนไลน์อันไหน เรามาดูสตรีมมิ่งแต่ละตัวนะครับอย่างแรกที่สุดคือ Netflix ผมต้องบอกนะ Netflix นะมีลิขสิทธิ์ของ Spider-Man นะครับแล้วก็ Spider-Man Into Spider-Verse นะครับแล้วก็ Venom นะน่าจะเป็น Venom หนึ่ง นะ นั้น ในช่วงปีก่อนๆเนี่ย Netflix จะได้ลิขสิทธิ์ตรงนี้ไป ถ้าเกิดท่านได้ดูนะครับโหยเบื่อมากเลย บอกให้เลยนะ Netflix อะถ้าเกิดได้ Spider-Man ไป แม่งไม่พากด้วย นะครับผมต้องบอกงี้ว่าแม่งไม่พากด้วย คุณดู Spider-Man เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับแล้ว Spider-Man เป็น เป็นเรทที่ เด็กดูได้ นะเหมือนของดิสนีย์ แต่แม่งไม่พากอ่ะ โอ้โห ทางโซนี่นะครับเขาเลยตัดสินใจที่จะทำสตรีมมิ่งออนไลน์ตัวเองคือ Star นะครับตอนนี้ก็คงมีแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ไอ้ลิขสิทธิ์ตอนช่วงปีหลังๆนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หนัง ของโซนี่เนี่ย นะครับ อาจจะไปอยู่กับ Star นะครับอาจจะไปอยู่ของ Star ไม่ว่าจะเป็น Morbius Venom สอง นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆที่ ทำใน part หลังๆของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะไปอยู่ Star นะครับ Star เป็น เป็นสตรีมมิ่งออนไลน์นะครับที่ผูกลิขสิทธิ์กับ Sony ไว้อยู่ อ่ะ พอแค่นี้นะครับฉะนั้นการผูกสัญญาเนี่ยมันก็ก่อเกิดการ บ่มเพาะนะครับเรื่องลิขสิทธิ์ นะครับ Netflix จริงๆเขาก็อยากได้นะ Spider-Man No Way Home เนี่ยแต่ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ทาง Sony เขายั้งเอาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากลิขสิทธิ์เขาโดยตรงเนี่ย เอ่อในปีหลังๆเนี่ยจะไปอยู่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Star นะครับแล้วก็สะกดแล้วมีตัวสุดท้ายคือ C นะครับหรือ Z ก็ไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับในปีหลังๆและในช่วงไตรมาสที่หนึ่งจะไปอยู่ Star แต่ปัญหาก็คือว่า Star นะครับเขาเป็นแพลตสตรีมมิ่งเล็กๆผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งนะครับของการตลาดที่ทาง Star เนี่ยพยายามนะครับที่จะ ให้ Spiderman No Way Home เนี่ยไปอยู่กับเขาก่อน นะครับไปอยู่กับเขาก่อน นะเพื่อเขาอ่ะจะได้โปรโมทสตรีมมิ่งออนไลน์ตัวเอง โอ้โหเป็นการเสียดายมากๆนะครับจาก Disney Plus ซึ่งในทาง บทวิเคราะห์ของข่าวเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไอ้ Disney Plus เนี่ย ถ้าพูดโดยตรงเนี่ย น่าจะมีการฉายตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับน่าจะได้ลิขสิทธิ์ของ Spider-Man มาได้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยเฉพาะ ไอ้เรื่องของ ของอ่า ความรวดเร็วนะครับผมว่า คนส่วนใหญ่อยากได้ Disney Plus เอาตัวอย่างง่ายๆอย่าง Eternal The Eternal นะครับ จะมีการฉายอ่ะพร้อมกับหนังพวก Blu-ray นะครับคือ อ่าภาพยนตร์เนี่ยนะครับ ล้าง นะล้างไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนคือเลิกฉายแล้วนะครับแล้วก็เขาจะเอามาลง Disney Plus พวกนั้นนะนะครับดูอย่างเออชางชีก็เหมือนกันนะครับ อ่าภาพยนตร์อ่ะฉายไปแล้วสักเดือนนึงนะครับแล้วก็พอวิดีโอ Blu-ray ออกมาพร้อมกันนะครับหรือ วี ซี ดี ที่เป็น ดี วี ดี ที่เป็น Blu-ray ออกมาพร้อมกันก็จะมีการ อ่าเอามาฉายในสตรีมมิ่งนะครับ Netflix ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ Star เนี่ย มันช้าหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นสตรีมมิ่งออนไลน์ใหม่ นั่นแหละนะครับทำให้แฟนๆ เดนตายของ Marvel เนี่ยหัวร้อนนะครับแล้วก็บทสรุปตรงนี้นะครับก็ ทำให้หลายคนต้องเสียใจนะครับถ้าเกิดอยากดู Spider-Man No Way Home เนี่ย จะต้องเสียรายเดือนให้กับอีกแพลตฟอร์มที่ผูกลิขสิทธิ์กับ Sony นะครับที่ชื่อว่า Star จริงหรือเปล่านะครับและ ทุกคนก็ต้องเสียตังค์นะครับแถมแพลตฟอร์มนั้นไม่รู้ว่าจะมีการแปลหรือเปล่าและเหตุนี้นะครับทำให้บรรดาแฟนๆและก็ พวกบทวิเคราะห์ของข่าวบอกว่าหัวร้อนไปตามๆกัน ก็เรื่องนี้เป็น เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็จังหวะที่ทางค่ายนะครับแล้วเจ้าคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ Sony เนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้การดีลของเขาเนี่ยได้เปรียบที่สุดนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าการดีลของ Sony อาจจะไม่พอใจคนดู <laughs> เสียดายตรงนี้นะครับ ก็ ใครจะดู Disney Plus เนี่ย ก็ต้อง หลังจากนั้นนะครับ ไป ปี สองพันยี่สิบสี่ เลย อีก สอง ปี Netflix ก็พลาดไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเอา Spiderman No Way Home มาได้ ฉะนั้นแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Star นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บน ลิขสิทธิ์ของ Sony นะครับ ในภาคต่อๆไปไม่ว่าจะเป็น Venom นะครับ Morbius นะครับ แล้วก็ Spiderman No Way Home ก็จะไปอยู่ที่นั่น นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ แฟนเดตายต่างก็บอกว่า ถอนหายใจนะครับ เสียดาย เอาแหละนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางเลย และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ ติดต่อเราทาง YouTube นะครับ เราก็มีไลน์กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยเกี่ยวกับหนังซูเปอร์ฮีโร่นะ หรือภาพยนตร์ด้วยกันครับ หนังแนวแอคชั่น เราก็จะทำการ ติดตามข่าวนะครับ เราก็รีวิวด้วยกันตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม ใน ช่องของเรานะครับ กัดฟันดูหนังสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ